ยยงสวัสดีครับ วันนี้นี่ผมจะมาดัดด้วงกว่างให้ SC ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ วันนี้นี่ผมจะใช้กวางกี้ไปดัดนะครับ แต่ว่ามาดูลักษณะนะครับ ลักษณะนี่เขาจะสั้นมากเลยนะครับ เขานี่จะสั้นมากเลยนะครับ กวางกี้นี่เป็นกวางที่เขาสั้นนะครับ ส่วนกวางกี้ดงนี่เป็นกวางที่เขายาวนะคะ กวางกี้ดงนะครับ แต่ว่านี้มันคือกวางกี้นะครับ ประเภทกวางที่เก่งที่สุดนี่ก็คือกวางทรงแล้วก็กวางฮาร์ดก้นแดงแล้วก็กวางห้าน้ำปูแล้วก็กวางกี้ดงนะครับ เป็นกวางประเภทที่เก่งที่สุดนะครับ แต่ว่าคนชอบนิยมเอามาชนกันนะครับ ตัวนี้นี่เป็นกวางกี้นะครับ แต่ว่าผมจะเอามาดัดนะครับ
กวางที่ชนเก่งที่สุดคือกวางประเภทไหนคะ
กวาง ทรงแล้วก็ กวางฮัดก้นแดงแล้วก็กวางห้าน้ำปูแล้วก็กวางกี้ดง
กวางกี้ดงนะคะ แล้ว ผมมีประเภทไหนบ้างครับ อันนี้เป็นกวางกี้ของผมเนาะ ผมมีกวางกี้แล้วก็กวางอะไรบ้างนะ
กวางกี้แล้วก็กวางทรงแล้วก็กวางแซน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมจะนำมาทำการดักในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผม มีเยอะไหมครับช่วงนี้
มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะมัน สิ้นอายุไข
มันเริ่มจะสิ้นอายุขายแล้วเนาะ
ใช่ครับ เพราะช่วงนี้นี่กวางชอบสิ้นอายุไข
ช่วงนี้มีไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยนำ
มาดะ
ลองนำมาดักดูเนาะ ทำแบบง่ายๆเนาะ ที่แบบเด็กบนดอยเขาทำกันเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นเด็กดอยที่เขาอยู่บนดอยแล้วเขาอยากเล่น ด้วงกว่างก็จะทำการดักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางคนก็ไม่ดัด บางคนนี่ชอบเอามาเล่นชนจงเสียองค์ประกอบนี่ไม่ดีเลยครับ
อ๋อ ถ้าเสียองค์ประกอบนี่มันจะเป็นยังไงล่ะครับ
ไม่เท่
ตัวกวางจะไม่เท่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีแผลเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ คือจะทำให้เสียองค์ประกอบของแมงกวางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่ากวางที่อยู่ในนี้นี่มันชอบชนกันครับ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเอามาไว้รวมกันมันก็จะชนกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะมันชอบแย่งตัวเมีย
อ๋อ ถ้าเอามารวมกันเยอะๆมันก็จะชนกันเนาะ แล้วก็จะทำให้ไม่สวยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ
ดักแมงคา
ดักแมง
แมงคา
ด้วงกวางไม่ใช่เหรอ
บางคนก็เรียกว่าแมงคาด้วยครับ
อ๋อแสดงว่าเขามีหลายชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเรียกว่าแมง
คาก็ได้
คาก็ได้
หรือแมงกวางก็ได้หรือด้วงกวางก็ได้
อ๋อแสดงว่า ครับแสดงว่าเขามีหลายชื่อเนาะพอดีไม่รู้จักเนาะรู้เฉพาะที่เขาเรียกว่า ด้วงกวางหรือว่าตัวกวางอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะต้องทำยังไงเนาะ
ครับ นี่จะตัดอ้อย ก่อนนะครับ ตอนนี้นี่มันเปียกดินตรงนี้นะครับ ขอตัดตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่ เอาไม้มาเสียบนะครับ แล้วต่อไปนี่ ไปเอาเชือกนะครับ ต่อไปนี่จะเอาเชือกมา มัดเขากวางนะครับ กำลังตัดเชือกอยู่นะครับ เราจะใช้กวางตัวผู้นะครับ ไว้ล่อตัวเมียนะครับ ถ้าตัวเมียหรือตัวพ่อตัวไหนได้กินนี่มันก็จะมา ก่อนนะครับ ตรงนี้นี่ขอมาตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันบินครับ ต่อไปนี่จะเอาไปดักแล้วนะครับ
มา โชว์ให้ดูหน่อย อันนี้วันนี้ผมจะลองนำ ด้วงกว่างไป
ดัก
ดักเนาะ ซึ่งวิธีของเขาก็ถามว่ายากไหมครับ
ง่ายอยู่นะครับ
ง่ายอยู่เนาะ โดยการใช้ตัว
ตัวผู้นะครับ
ผู้เนาะเอาไปลอกนะ
ตัวผู้นี่เอาไปล่อนี่ได้ตัวเมียอยู่แล้วก็ตัวผู้อยู่นะครับ
หลังจาก ค่ะ เพราะว่าถ้ามันจะได้กลิ่นตัวอะไรนะตัวผู้เนาะเวลาถ้าสมมติว่าตัวที่เป็นตัวเมียมาเนาะ
แล้วก็ผมทำอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ
อันนี้แค่ทำเล็กๆไว้เนาะ
ใช่ครับ ไว้ดักตัวเมีย
ไว้ดักตัวเมียเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาไปแขวนไว้ที่ไหนดีนะ
แขวนไว้ที่บ้านแล้วก็แขวนไว้ที่ แขวนไว้ที่ ตรงนั้นด้วยนะครับ
อ๋อที่หน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะนำด้วงกว่างนะคะ
ไปดัก
ไปดักเนาะ ก็ ถ้าเป็นเด็กดอยเขาเล่นแมลงอะไรประมาณนี้เขาก็จะทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปดักเนาะ ว่าจะได้เยอะไหม ที่ผ่านมานี่ผมดักได้เยอะไหมครับ
ดาดได้หนึ่งตัว นะครับ แต่ว่าตอนที่แม่เจอนี่แม่เอามาให้เอาไว้ในกล่องครับ
อ๋อ
เพราะเมื่อวานนี้ผมด่านะครับ
ดักแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ได้ตัว
เมีย
เมียเนาะไม่
แต่ว่ามันเป็นตัวสีดำ
ตัวเมียสีดำนะครับ มาเดี๋ยวผมจะนำไปแขวนไว้ที่ไหนนะ
แขวนไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ที่บ้านครับ
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปแขวนดูซิว่าผมจะแขวนไว้ตรงไหนนะครับ
จะนำตัวนี้มาแขวนที่ต้นอะโวคาโดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนี่ ผมจะเอาไปแขวนไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้นี่ผมก็แค่ ลองดาดนะครับว่าจะได้ไหม ครับ แต่ว่า สงสัยนี่จะได้หรือไม่ได้นี่ไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าจะเอาตัวผู้ตัวนี้นี่ไป ดาดที่บ้านให้ตัวเมียมานะครับ ถ้าตอนไหนมันมานี่ ตัวเมียนี่โดนกินได้ไกลมากเลยนะครับตัวผู้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเอาไปดักที่ บ้านนะครับเพราะมันมีไฟนี่ตัวเมียชอบมา เล่นไฟนะครับ ก็คือการดักกวางง่ายๆนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะไปเจอกับคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ